ช่วงแรกนี่ก็คือรอไม่ได้แล้วคุณหมอพร้อมตอบเต็มที่แล้วด้วยกับช่วงหมออยากตอบ
หมออยากตอบ
เป็นคำถามจากคุณชวลิตนะคะส่งมาในโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราคุณชวลิตถามมาสั้นง่ายได้ใจความมากว่าคุณหมอครับผมมีกลิ่นปากครับทั้งๆที่ฟันผมก็ไม่ผุและไม่มีหินปูน
ค่ะ หมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเอ้ยถ้ามีกลิ่นปาก
ฟันผุ
ฟันผุมีหินปูนปัญหาสุขภาพในช่องปาก
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้อยู่แค่นั้นจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นปัญหาในเรื่องของระบบทางเดินหายใจ
ค่ะ
มีการติดเชื้อในทางเดินหายใจหรือว่ามีปัญหาไซนัสอักเสบก็ได้หรือบางทีจริงๆแล้วอาจจะเป็นแค่การรับประทานอาหารคนบางคนแบบดื่มน้ำน้อยรับประทานดื่มกาแฟดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
หรือในคนที่ไม่ชอบทานคาร์โบไฮเดรตทานแต่เนื้อสัตว์อะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ในกลุ่มนี้ก็อาจจะเกิดปัญหาได้เหมือนกันหรือบ่อยที่สุดก็คือปัญหาเรื่องของระบบย่อยแล้วก็เรื่องของการดูดซึมอาหาร
อืม
ก็คือย่อยไม่ดีแล้วก็อาจจะมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเรอท้องผูกร่างกายเวลาย่อยไม่หมดมันเกิดอะไรขึ้นคุณเนี่ยมันไม่ได้ออกมีการหมักแล้วก็เกิดแก๊สขึ้นมา
ค่ะ อืม
แก๊สจากข้างล่างเวลาเราพูดกันลอยขึ้นมาก็เลยเป็นปัญหากลิ่นปากขึ้นมา
อืม กลิ่นปาก คนเป็นกันเยอะมากนะคะคุณหมอ
เป็นกันเยอะมาก
ช่วงนี้อาจจะด้วยความเครียดด้วยอะไรด้วยทานข้าว่ไม่เป็นเวลาหลายสิ่งมาก
ใช ใช่จริงจริงแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเรามีปัญหาระบบย่อยเนี่ยบางทีส่องกล้องอย่างเดียวไม่พอต้องไปตรวจหาฟังก์ชัน
ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องเอาอุจจาระไปตรวจเพราะถ้าเกิดการอักเสบในระบบย่อยอยู่เป็นประจำนานๆอาจจะส่งผลทำให้เกิดเป็นปัญหาของเนื้อที่เริ่มกลายทีหลังได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลองสำรวจดูนะคะคุณหมอ
ใช่หรือไม่ก็อาจจะลองดูแลตัวเองง่ายๆก่อนที่เราเรียกว่า
ค่ะ
4R
อืม
R แรกก็คือ remove คือเอาพวกเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียพวกสารพิษออกไปก่อนซึ่งบางทีอันเนี้ยต้องใช้หมอแต่ถ้าเราทำได้เองเนี่ยก็คืออาจจะลดตัวที่ทำให้เกิดการอักเสบในระบบย่อยอย่างเช่นพวกอาหารอักเสบทั้งหลาย
ค่ะ
อาหารอักเสบก็ได้แก่พวกอาหารแปรรูปอาหารปรุงแต่ง อาหารแช่แข็ง
ค่ะ
หรืออาหารหวานก็ได้อาหารหมักพอมันไม่เกิดการอักเสบในลำไส้มันก็จะลดไอ้ปัญหาของจุลินทรีย์ที่ไม่ดีที่ทำให้ก่อโรคขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ replace ก็คือการเติมพวกเสียพวกนี้เวลาย่อยไม่ดี
อืม
ส่วนใหญ่หมอเขาจะต้องจ่ายพวกเอนไซม์ช่วยย่อยเข้าไป
ค่ะ
มันก็จะทำให้การย่อยอาหารเราดีขึ้นแล้วก็เราอาจจะต้องเติมพวกแบคทีเรียตัวดีเข้าไปนะไปช่วยทำให้มีการเพิ่มจำนวนของแบคทีเรียตัวดีมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ลดแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีนะหรืออาจจะต้องถึงขนาดไป repair คือไปซ่อมแซมในกรณีที่การอักเสบที่มันเกิดขึ้น มันก็จะทำให้ปัญหาของระบบย่อยมันดีขึ้น
นี่แหละค่ะตอบคำถามของคุณชวลิตที่ฝากมาในวันนี้นะคะเรื่องของ
ค่ะ
กลิ่นปากลองสำรวจตัวคุณเองแล้วก็ปรึกษาแพทย์เนาะจะได้แบบว่าทั้งสุขภาพดีแล้วก็ไม่มีกลิ่นปากกันด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ